สำบายดี สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้บ่ได้ถ่าย ก็เลยมานั่งเว้า นั่งเว้ากับพี่น้อง FC สุผู้สุคนนะครับ กราบขอบพระคุณหลายๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ข่าวการบ้านการเมืองเนาะ เพราะว่าบ่ว่าแต่พี่น้อง FC ดอก ผมก็ลุ้นอยู่คือกัน ว่ามันสิเป็นจั่งใด สิเดินหน้าไปจั่งใดต่อนะครับ บ่สนฮอดอันนิทานเจ้าของ <laughs> มื้อแลงก็สิพาลูกพาเมียไปร้องเพลงนะครับ พี่น้องอยู่ทางอุดร ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเด้อ แวะให้กำลังใจนะครับ ผมกับทีมงานไปพ้อกันอยู่ร้านบ่าวเซียงคาราโอเกะ ทางออกไปอำเภอกุดจับนะครับ มื้อแลง ขอบคุณไปหาพี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนเด้อ บ่ว่าอยู่ในประเทศต่างประเทศนะครับ ที่ยังบ่ถิ่มบ่ปา ยังฮักยังแพง ใส่ซะก่อนเถาะ แล้วหลังจากนี้ไปก็สิมีละครให้เบิ่งอีกบ่โดน แต่ตอนนี้ก็ถ่ายไว้หลายแล้วล่ะครับ ถ่ายไว้หลายตอนแล้วยังบ่ลงนะครับ ทีมงานหลายๆ หม่อง หลายๆ บ่อนนะครับ พากันไปตระเวนถ่ายละครนิทานพื้นบ้าน อยู่หลายหม่องนะครับ ถ่ายมันหลายๆ แล้วจั่งสิลง แล้วก็บ่แม่นลงช่องสายัณห์วันรุ่งดอกนะครับ ช่องนี้ ช่องพี่น้องเบิ่งอยู่ประจำนี่ก็สิมีคือกัน แต่ว่าถ่ายร่วมกันกับอีกทางบริษัทเพิ่น ก็สิไปลงของช่องของบริษัท สิเป็นช่องหนังอย่างนั้น ผมสิเว้าสู่ฟังนะครับ จั่งสิเว้าสู่ฟังอีกทีหนึ่ง ขอบคุณไปหาอ้ายชายเด้อ บ่ได้ทักทายหาโดนแล้ว พี่น้องอยู่พู้นน่ะ ทางอำเภอพนมไพรนะครับ หว่างเกิดเหตุการณ์มา ลาวเป็นห่วงน้อง โอ้ย หลายๆ หม่องหลายๆ บ่อน ด้วยความเป็นห่วงเนาะ แล้วก็พี่ FC อยู่สระบุรีนะครับ เป็นจั่งใดแน่น้อ ทักทายเบิ่ง ได้เบิ่งบ่น้อซุมื้อนี้ <laughs> เบิ่งแต่ข่าวการเมืองอยู่คือกันนั่น ผมก็เบิ่งจนเดิกจนดื่นพุ้นล่ะ ลุงพรเป็นไงน้อ ลุงพร เสี่ยทองพูนมื้อนั้น FC พี่น้องเก่าๆ หายไปไสแน่นะครับ อันได้ยินแล้วก็ทักทายมาแน่เด้อ คิดฮอดสู่คน พี่น้องทาง สปป.ลาวเด้อ เมิดประเทศเอาโลด พี่น้องทางเกาหลี ผู้ใดเบิ่งอยู่ พี่น้องทางไต้หวัน ญี่ปุ่น สิงคโปร์ ว้าย มาเลนะครับ แล้วก็ทางเยอรมัน สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรเลีย อเมริกาก็หลายนะครับ ทักทายเข้ามาแหน่เด้อ ถามข่าวถามคราวมาหา ด้วยความคิดฮอด พี่น้องอยู่ในประเทศไทย ทุกหมู่บ้าน ทุกอำเภอ ทุกจังหวัดนะครับ บ่ได้ ช่วงว่างที่เกิดเหตุการณ์นะครับ บ่สบายใจภายในครอบครัว ช่วงนั้นผมก็ยอมรับนะครับ ต้องขอโทษพี่น้อง FC หลายๆ ที่บ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์เนาะ อย่าว่ากัน เพราะว่าเสียประสาทอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็ดีขึ้นไปตามลำดับ เฮาก็ซ้อมเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วแต่บุญแต่วาสนา สิฮอดไส ผู้ใดมีการมีงานก็ติดต่อเข้ามาเด้อ งานเล็กๆ น้อยๆ งานคอนเสิร์ต งานร้านอาหาร งานผับ งานบาร์ แต่ว่าบ่แม่นทางผมปานใดดอก งานเข้าผับเข้าบาร์ งานวัด งานบุญแจกข้าว งานผู้เฒ่าหลายๆ นี่แม่นทาง อยู่บ่โดนดอก เพลงใหม่นะครับ ก็สิลงให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ มื้ออื่นนี่ก็มีโอกาสได้ไปถ่าย MV ให้ศิลปินอยู่ทางร้อยเอ็ดพุ้นละ แต่สิถ่ายอยู่ทางพี้มื้ออื่นนะครับ เพิ่นให้เล่น MV ให้มื้ออื่น ก็เลยยกเลิกละครไปก่อน จั่งถ้าติดตามสิเป็นเพลงหยัง เป็นศิลปินผู้ใด ขอบคุณไปเด้อ คันเบิ่งอยู่ก็ได้ <laughs> เจ้าของงานเพลง มื้ออื่นถ่ายแต่เช้านะครับ ประมาณ 3 โมงเช้าเป็นต้นไป พอดีละ ตื่นแตกขี้ตาขึ้นมา กินข้าวกินน้ำแล้วก็ใส่ต่อเลย มื้ออื่นก็สิได้มีโอกาสเอาน้องแตงโมมาเล่นคู่กันนะครับ กับ MV เพลง ขอบคุณไปหาคุณแม่เล็กแหน่เด้อ อีแม่เบิ่งลูกอยู่บ่นอ ขอบคุณไปหาพ่ออยู่ในวัด วัดที่น้ำฝนไปบวชนะครับ หลวงปู่ หลวงปู่ลิงใหญ่นะครับ ว่าสิร้องเพลงให้เพิ่น บ่ทันได้เห็นประวัติอยู่ เพิ่นจักสิเขียนไปจั่งใด ยังบ่ทันได้ได้อยู่เด้อพ่อ เอา พร้อมยามใดพุ้นละ ร้องเพลงนะครับ ประวัติของหลวงปู่เพิ่นไว้ คิดฮอดอยู่ คิดฮอดสู่หม่องสู่บ่อน คิดฮอดสู่คน คิดฮอดช่วงที่จิตใจบ่ดีปานใดเนี่ย มีคนให้กำลังใจหลายคนนะครับ ต้องขอบพระคุณหลายๆ เอา มื้อแลงพ้อกันอยู่อุดรเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ คิดฮอดสู่คนครับ